ค่ะนักเรียน ต่อไปก็เป็นคำพ้องเสียง ตัวอย่างคำพ้องเสียงนะคะ มีคำอ่านว่าความหมาย คำว่าขัน ขัน อ่านว่าขัน หมายความว่าเขตหรือแดน ส่วนคำพ้องรูป คำพ้องรูป เห็นไหมคะ เพลา เพลา ความหมายว่าแกนล้อ ส่วนเพลา เพลาก็ความหมายก็คือเวลา เห็นไหมคะ คำพ้องรูปจะอ่านเหมือนกัน แต่ความหมายต่างกัน ส่วนคำพ้องเสียง เป็นคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายเป็นไงคะ ต่างกัน นักเรียนเห็นไหมคะ บทสุดท้ายนี้ คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ อาจจะมีในแบบฝึกหัดในแบบเรียนของนักเรียน แล้วก็ครูส่งให้ไปนะคะ ในใบงานนะคะ คลิปนี้ก็ครูขอจบไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสนะคะ แล้วล้างมือบ่อยๆ กันด้วยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย